คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
คำว่ากล้าเสี่ยงค่ะ พอพูดถึงคำนี้ค่ะ ตัวเราเองเกิดความรู้สึกอย่างไรคะ เป็นบวกหรือเป็นลบคะ แน่นอนค่ะ พอเราพูดถึงความเสี่ยงนะคะ มันให้ความรู้สึก 50-50 ค่ะ หลายคนอาจจะถามว่าต้องถามก่อนว่าในบริบทไหนหรือในเรื่องเรื่องไหนค่ะ เพราะฉะนั้นการประเมินคำว่าเสี่ยงของแต่ละคนนั้นจะมีความแตกต่างกันนะคะ หลายคนค่ะที่อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยชอบเสี่ยงนัก รู้สึกว่าหัวใจค่ะจะเต้นแรงเกินไป รู้สึกค่ะว่าลุ้นระทึกนะคะ หรือมันไม่ค่อยอยากอยู่กับความไม่แน่นอนน่ะ มันไม่ค่อยมั่นคงเลย มันไม่ค่อยปลอดภัยเลยค่ะ กลุ่มนี้เลือกที่จะไม่เสี่ยงจะดีกว่าค่ะ เราดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ในเรื่องของความเสี่ยงที่เราจะได้ยินกันก็คือการกล้าเสี่ยงเรื่องการลงทุนนะคะ แล้วก็จะมีการพูดแบบรวดเร็วในโฆษณาต่างๆว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เราเองนะคะ ผู้ลงทุนจะต้องพิจารณา แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เราเองก็ต้องคิดเหมือนกันว่ามันเป็นความเสี่ยงเหมือนกัน ที่จะตัดสินใจว่า เอ๊ะ เราจะมอบชีวิตของเรา เราจะมั่นใจว่าคนที่เราจะอยู่ด้วยคนนี้นะคะ สามารถที่จะดูแลเราได้ สามารถที่จะเป็นคู่นะคะ เคียงข้างเราได้ไปตลอด มันเป็นความเสี่ยงค่ะ ของการเปลี่ยนตัวเองจากชีวิตโสดเข้าไปอยู่ในชีวิตคู่ค่ะ และแน่นอนค่ะ ในด้านของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ เราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันในที่เราจะเลือกเข้าไปที่ทำงานไหน หรือการเปลี่ยนงานนะคะ ที่จะออกจากที่ทำงานเดิมไปอีกที่ทำงานหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือชีวิตมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเลย ในการดำเนินชีวิตที่เราเองจะต้องตัดสินใจ พอกลับมาพูดถึงความเสี่ยงแล้วค่ะ อะไรที่ทำให้คนนั้นก้าวค่ะ กล้าที่จะออกจากจุดที่เรารู้ว่าเป็นพื้นที่ของความปลอดภัยค่ะ ก้าวไปสู่พื้นที่ใหม่ล่ะค่ะ นั่นแปลว่ามันมีการบวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วนะคะว่าถ้าฉันตัดสินใจก้าวเข้าไปสู่ที่ใหม่ กล้าที่จะลงมือทำหรือกล้าที่จะลงทุนทำอะไรก็ตามอะค่ะ กล้าที่จะฝากชีวิตของตัวเองไว้กับอีกคนคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาเลือกว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนั้นนะคะ มันมีโอกาสที่จะบวกมากกว่าลบค่ะ นึกถึงคนที่ลงทุนนะคะในทางธุรกิจค่ะ เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเพราะเขาคิดว่าการเสี่ยงของเขานั้น มันน่าจะสร้างผลกำไรมากกว่า เขาพร้อมที่จะนะคะลงทุนเพิ่ม เพราะคิดว่าหลังจากลงทุนนี้แล้วจะมีเม็ดเงินอย่างมหาศาลคืนกลับมาค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ และการที่เราจะสร้างนะคะ ให้คนในทีมเองรู้สึกได้นะคะว่า เอ๊ะ เขาเองจะกล้าที่จะเสี่ยงกับความรู้สึกกับการแสดงพฤติกรรม กับการแสดงความคิดหรือเปล่ากับเรานะคะ เขาต้องมั่นใจแล้วเขาต้องประเมินแล้วค่ะว่าความเสี่ยงตรงนี้นั้นนะคะ เป็นความเสี่ยงที่จะได้รับผลด้านบวกมากกว่าด้านลบแน่นอนค่ะ นึกถึงในชีวิตการทำงานนะคะ มันมีความเสี่ยงหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่มันทำให้คนต้องตัดสินใจค่ะ เสี่ยงว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดี ถ้าพูดแล้วเขาจะปฏิเสธ ถ้าพูดแล้วเขาจะโกรธหรือเปล่า หรือพูดแล้วเขาจะรู้สึกดีด้วย เสี่ยงค่ะกับการที่จะเดินเข้าไปและให้คำ feedback หรือให้คำสะท้อนกลับกับคนอื่นค่ะ เพราะสะท้อนกลับไปแล้วเขาจะหาว่าเรานั้นมองเขาเข้าใจเขาผิด เขาอาจจะไม่ยอมรับโกรธ หรือเขาเองอาจจะขอบคุณเราอย่างมากเลยค่ะว่าไม่มีใครเคยพูดแบบนี้กับเขามาก่อน ไม่มีใครกล้าที่จะบอกแบบนี้กับเขามาก่อน ทำให้เขานั้นได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ มันมีความเสี่ยงค่ะ ที่จะพูดถึงความผิดพลาดตัวเอง หลายคนรู้สึกว่าง่ายกว่าที่จะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองทำได้ แต่บางคนก็รู้สึกว่าเสี่ยงนะ แม้กระทั่งจะพูดว่าสิ่งที่ตัวเองทำได้ หรือว่าสิ่งที่เป็นผลงานเนี่ย จะทำให้คนหมั่นไส้ไหม หรือจะทำให้คนได้เรียนรู้จากผลงานที่เขาทำได้ เสี่ยงไหมถ้าเราจะพูดว่าตอนนี้เนี่ยในการทำงานมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะ และถ้าไม่พูดขึ้นมาปัญหามันอาจจะลุกลามนะ จะพูดดีหรือไม่พูดดี ถ้าพูดแล้วเขาจะมองว่าเราจุกจิกเกินไปหรือเปล่า เราคิดมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่พูดเราจะปลอดภัยมากกว่าไหม หรือการไม่พูดนั้นอาจจะทำให้ปัญหามันยิ่งหมักหมมขึ้นไปไหม เสี่ยงไหมคะที่จะปฏิเสธค่ะ การปฏิเสธอาจจะปฏิเสธหลายอย่างนะคะ ปฏิเสธในเรื่องของเขาขอยืมเงิน ปฏิเสธในเรื่องว่าเรายังทำงานไม่เสร็จ อาจจะต้องปฏิเสธความช่วยเหลือค่ะ ปฏิเสธการให้ข้อมูลค่ะ เพราะว่าข้อมูลนั้นเป็นความลับไม่สามารถที่จะทำให้ ฝ่ายอื่นค่ะ หรือว่าบริษัทอื่น หรือหน่วยงานภายนอกอื่นค่ะ เข้ามาลวงโลกได้ค่ะ กล้าเสี่ยงไหมคะ กับเรื่องของการที่เราเห็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ แล้วเรานั้นกล้าที่จะพูด กล้าที่จะปกป้องค่ะ ความยุติธรรมหรือความถูกต้องค่ะ เรื่องพวกนี้ค่ะ มันเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในชีวิตตลอดเวลาเลยนะคะ บางคนบอกว่าถ้าแบบนี้เรานั้นควรทำอย่างไรกับการที่จะต้องเลือก เพราะมันมี choice ค่ะ ที่จะต้องเลือกว่าถ้าเสี่ยงไปแล้ว มันจะเกิดเป็นผลลบ หรือเกิดเป็นผลบวก เอาเข้าจริงๆค่ะ มันไม่มีใครที่สามารถบอกได้ตายตัวนะคะว่า โอ้โห ฟันธงจริงๆ อันเนี้ยบวกแน่นอน อันเนี้ยลบแน่นอน แต่อยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ ลองประเมินกันด้วยเหตุผล ลองตั้งอยู่ในเรื่องของข้อมูลนะคะ คิดถึงเมื่อเราต้องลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะหาข้อมูลที่ดีที่สุดจากแหล่งต่างๆนะคะ จะเป็นทางเว็บไซต์ก็ดี จะเป็นบุคคลก็ดี จะเป็นเอกสารก็ดีนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้เรานะคะ ตัดสินใจได้มากพอว่าเราจะลงทุนในลักษณะการลงทุนแบบไหนอย่างไรบ้าง แน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเช่นเดียวกันค่ะ เราเองอาจจะต้องไตร่ตรองมองภาพอนาคตค่ะ หรือมองสุดท้ายมองไปที่ผลลัพธ์ค่ะว่าที่เราเสี่ยงแบบนี้เจตนาของเราเป็นเจตนาที่ดีหรือไม่ ถ้าเจตนาที่ดีของเราผลลัพธ์มันจะออกมาดีหรือไม่ ถ้าเจตนาดีผลลัพธ์ดี สิ่งที่เราทำนั้นความเสี่ยงของเรานั้น มันเป็นประโยชน์มากกว่ากับตัวเราและเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยหรือไม่ ถ้าใช่ค่ะ ตรงนี้บางครั้งคนเราต้องกล้านะคะ ที่จะเสี่ยงค่ะ กล้าที่จะต่างค่ะ เพื่อที่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้น ถ้าอย่างนั้นถ้าเสี่ยงแล้วมันเกิดเป็นผลลบล่ะ แล้วเราจะทำยังไง ทุกๆอย่างค่ะ เกิดการเรียนรู้ได้เสมอค่ะ การเรียนรู้ในที่นี้ถ้าเสี่ยงไปแล้ว สมมติถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราเสี่ยงไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้รับความเจ็บปวดมา อาจจะนำความเจ็บปวดนั้นค่ะ เข้ามาถอดเป็นบทเรียนค่ะว่ามันอาจจะมีช่องว่างอะไร ระหว่างการเสี่ยงตรงนั้นหรือเปล่า เราไม่ได้รอบคอบในเรื่องของการใช้คำพูดไหม จังหวะเวลาที่เราเข้าไปหาค่ะ เพื่อพูดคุย มันไม่ใช่จังหวะที่ดีหรือเปล่านะคะ ท่าทีของเราที่เราส่งสารไปทางเดียว โดยไม่ให้อีกฝ่ายตอบโต้เลย อาจจะทำให้เขาเองก็ปกป้องตัวเองหรือไม่พร้อมที่จะรับในเรื่องเรื่องนั้นได้หรือไม่ เรามีช่วงเวลานะคะ ให้เขาเองพร้อมที่จะรับกับความเสี่ยงหรือเปล่า เพราะขณะตัวเราก่อนที่เราจะเสี่ยงนะคะ ในเรื่องต่างๆ ในการพูดหรือไม่พูดดีเนี่ย เราเองต้องคิดแล้วคิดอีกเลยค่ะ แล้วทำไมล่ะคะกับคนที่เราจะเดินเข้าไปหาเขาที่เราจะพร้อมที่เราคิดว่ามันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับเขาเราต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะเพราะสิ่งที่เราเข้าไปมันอาจจะหนักเกินไปสำหรับเขาค่ะเขาเองอาจจะต้องใช้เวลาสิ่งที่เราพูดไปค่ะขนาดเรายังคิดมากเลยค่ะว่าพูดดีไม่พูดดีเราเองอาจจะต้องมีศิลปะมากขึ้นค่ะในการส่งสารกับเขาอาจจะต้องเลือกเวลาอาจจะต้องเลือกบุคคลอาจจะต้องเลือกช่องทางในการสื่อสารเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีและเกิดความเข้าใจอันถูกต้องระหว่างสองฝ่ายที่เกิดขึ้นค่ะ ชีวิตทุกคนมีความเสี่ยงนะคะในทุกๆวันของการดำเนินชีวิตค่ะไม่ผลีผลามเกินไปแต่ก็ไม่ระแวดระวังจนเกินตัวทำให้กลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะในความเสี่ยง ที่เราคิดว่าเรามีเจตนาที่ดี น่าจะเป็นความเสี่ยงที่มีแนวโน้มที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้มากกว่าความไม่สำเร็จไม่มีใครสามารถบอกได้นะคะว่าทุกความเสี่ยงเราจะสำเร็จได้หมดแต่ทุกๆความล้มเหลวที่เกิดขึ้นค่ะสามารถจะเกิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ตัวเปิ้ลเองสามารถบอกได้และทุกๆคนสามารถบอกได้นะคะเราเรียนรู้ได้จากสิ่งที่ทำได้และสิ่งที่ทำไม่ได้ในทุกๆเหตุการณ์เสมอค่ะเพื่อจะสร้างการเติบโตให้กับตัวเองและเพื่อพัฒนาตนพัฒนาคนอื่นและพัฒนาสังคมร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ คลิปหน้ามีคลิปอะไรดีๆกลับมาติดตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ